You are not in Kansas anymore. You are on Pandora.
ก่อนชม Avatar ภาคใหม่ The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำในช่วงปลายปีนี้ มาอุ่นเครื่องย้อนชมเรื่องราวในภาคแรกกันก่อนกับ Avatar ที่กลับมาฉายอย่างอลังการอีกครั้งในรอบ 13 ปีบนจอใหญ่ยักษ์จ้า
You think you're one of them? Come to Papa. I kind of hoped you'd say that.
Avatar ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ระดับตำนานที่ถูกยกให้เป็นภาพยนตร์ที่ที่สุดในทุกด้าน ที่จวบจนถึงปัจจุบันผ่านไปกว่า 13 ปี ก็ยังไม่มีภาพยนตร์เรื่องไหนในโลกนะคุณผู้ชมที่จะมาล้มแชมป์ความที่สุดของเขาได้ รายได้สูงสุดตลอดกาลตั้งแต่ออกฉายในปี 2009 นะคะจนถึงปัจจุบัน 13 ปีเข้าไปแล้วนะคะ Avatar ยังถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีรายได้สูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ 2,800 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณถึง 98,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว ที่ยังคงสูงสุดตลอดกาลที่แม้ว่าอภิมหาอเวนเจอร์ในภาค Endgame ก็ยังไม่สามารถจะมาโค่นล้มแชมป์รายได้สุดปังอลังการนี้ลงได้ค่ะ สุดยอดจริง สุดยอด CG งดงามสมจริงที่สุดต้องบอกนะคะว่า Avatar นี่เหมือนมีมนต์ขลัง ไม่ว่าจะเปิดตั้งแต่ปี 2009 จวบจนถึงปัจจุบัน ก็ยังไม่รู้สึกว่าภาพของเขาเก่าแต่อย่างใด จนถูกยกนะคะให้เป็น CG ผลงานที่ที่สุด สวยงาม ประณีต แล้วก็สมจริงที่สุดเรื่องแรกในโลก จนได้รับการยอมรับให้เป็นต้นแบบ แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำหนังแฟนตาซีอีกหลายเรื่องจนถึงปัจจุบัน
I see you.
ที่สุดในเรื่องของรางวัลค่ะ เพราะว่า Avatar เนี่ยนอกจากเรื่องราวจะน่าติดตามสนุกมากๆแล้ว ยังได้รับรางวัลจากเวทีออสการ์ถึง 3 รางวัลเลยทีเดียว กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม การออกแบบการผลิต และเทคนิคที่สมจริง และที่สุดของเทคโนโลยีที่เข้ามาปฏิวัติวงการถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับพ่อมดในวงการหนังอย่างผู้กำกับชื่อดังคุณเจมส์คาเมรอนที่ต้องบอกนะคะว่าเขาทำหนังแต่ละเรื่องการันตีด้วยฝีไม้ลายมือ และสำหรับ Avatar ซึ่งเป็นโปรเจกต์หลังจากไททานิกนะคะ แน่นอนว่าเขาได้ปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครั้งใหญ่ ด้วยการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย 3D ที่ใช้คนแสดงตลอดทั้งเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยทีเดียวนะคะ จะแตกต่างจากที่เรื่องอื่นในยุคนั้นที่อาจจะมีการผสมผสานคอมพิวเตอร์กราฟิกซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่กับ Avatar ค่ะ
Weapons free, weapons free.
Avatar เรื่องราวการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ หรือมนุษย์กับชนเผ่าที่มีความใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าเรา นั่นคือชาวนาวี บนดาวแพนโดราที่ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าความโลภอันไม่มีที่สิ้นสุดของมนุษย์นั้น ได้ทำลายความสมดุลของธรรมชาติอย่างโหดร้ายเพียงใด และในท้ายที่สุดก็ไม่มีใครที่สามารถจะเอาชนะธรรมชาติลงได้ แม้แต่เซเปียนอย่างพวกเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่โอบอกไปนะว่าหนังเรื่อง Avatar เนี่ยยังคงเป็นหนังยิ่งใหญ่ระดับตำนานที่ครองใจผู้คนทั่วทั้งโลก แล้วก็เป็นที่สุดในทุกด้านจริงๆ โดยส่วนตัวนะคะ ทุกครั้งไม่ว่าจะดูหนังเรื่อง Avatar กี่ทีกี่รอบ ก็ยังรู้สึกว้าวในใจ แล้วก็ไม่อาจที่จะละสายตาจากภาพสวยๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์กันอีกครั้งแล้ว มีโอกาสจะต้องไปดูนะคะ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวรอรับชมภาคต่อของ Avatar นั่นก็คือ Avatar The Way of Water วิถีแห่งสายน้ำที่เตรียมจะเข้าฉายในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้โอ้ใบ้ให้นิดนึงนะว่าการกลับมาในรอบ 13 ปีของเจมส์ คาเมรอนแน่นอนว่าไม่ธรรมดา คราวที่แล้วปฏิวัติวงการหนังด้วยเทคโนโลยี 3D แบบใช้คนแสดงจริง มารอบนี้จะเอาคนเอากล้อง สร้างสระยักษ์ลงไปถ่ายทำกันใต้น้ำไปเลย เอาสิถ่ายบนบกมันธรรมดาไป ซึ่งเราคงต้องติดตามดูนะคะว่าเจมส์ คาเมรอนกลับมาพร้อมปรากฏการณ์ให้เราตื่นตะลึงอีกหรือไม่ธันวาคมนี้ แต่ตอนนี้กลับมาดูภาคแรกกันก่อนกับ Avatar นะจ๊ะในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะคะ ซึ่งเขาจัดฉายทั้งระบบปกติและระบบ IMAX 3D จอยักษ์ใหญ่เต็มตา 3 มิติตระการตาเต็มอิ่มตลอดเรื่องด้วยสัดส่วนภาพที่ขยายกว่าจอปกติถึง 26% หรือจะไปสัมผัสประสบการณ์การขี่แบนชี นกยักษ์เจ้าแห่งเวหาเหมือนพระเอกไปคู่กับเจคเลยก็ได้ ด้วยระบบ 4DX 4 มิติสมจริง พร้อมด้วย Special Effect กว่า 16 ชนิดค่ะ ไปดูเลยจะรออะไรอีกแล้ว 22 กันยายนนี้เป็นต้นไปทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะคะ แต่ว่าฝากหน่อยก็แล้วกัน บัตรดูหนังสุดคุ้ม M Pass สมัครเลยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 200 บาทเท่านั้นใช้ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ สนใจสมัครนะคะ สอบถาม add ไลน์เลย @majorgroup จ้า